คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมได้เอ่อไอเทมมาใหม่ คุณผู้ชมสังเกตที่มือผมนะมี skin ปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ไอ้ยะ โอ้โห อือหือสวยจริงๆ ซึ่งเราจะไปลุยกันในโหมด เอ้ย ใครวะ โอ๊ย อย่าสิ โซนฟรีสไตล์ ไม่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 อืม เราจะไปเกาะสวรรค์เริ่ม ผมบอกเลยนะเนี่ย ตาเนี่ยผมคาดหวังไว้เยอะมาก เพราะถ่ายไลเทคแล้ว มาแล้วนะครับทุกคน โอ้ยเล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 ยของหมดยัง โอเค อุ้ย นี่ฮะทุกคนนะนี่สับสะโขบปิ้ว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 เดี๋ยวเราจะไปลุยกัน จะหาเจอไหมเนี่ย เอ็กซ์ เอ็ม แปด เนี่ย เอ็กซ์ เอ็ม แปด เอาสักสิบคิวก็พอเพราะไม่ได้มาหวังที่หนึ่งเรามาแค่รีวิวปืน เนาะอืมตุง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 ตอนนี้เราอยู่ในคณะ เอ่อ ขี้แตกแอร์ไลน์บินสายตายยกลำ ลงเลยดีกว่า ไป อือหือ ชื่อสายการบิน ขี้แตกแอร์ไลน์บินสายตายยกลำ ยังไม่ได้ลงไป นี่ตายแล้วเหรอ ไม่ดีเลยนะเนี่ย ไป พุ่ง พุ่งลงดิ่งทะยานสู่ท้องฟ้านภา เพลงอะไร ไม่มีคน ถือว่าดีเลย จะได้มีเวลาฟาร์มอ่ามาถึงจังหวะนี้ ไปเจอ เอ็ม สิบหก My God เออ ไว้มุมไหนดี ไว้มุมนี้แล้วกัน อือหือ แล้วก็ได้ยา ฟาร์มาด ไปต่อครับ ไปอย่าหยุด เจอคนแล้ว แล้วค่อยหยุดนะ ไปเลยฮะ ต้องหา เอ็กซ์ เอ็ม แปด ก่อน เอา เอ็ม พี มาแทน เออ โอเค ไป โอ้โห ถ้าได้ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ต้นเกมนี่น่าจะดีเลยนะเนี่ยนะ อยู่ไหนเนี่ยนะ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ฝั่งนู้นเลยแล้วกัน โอ้ย ต้องการกระเป๋าด่วน อุ๊ด อู้ อู้ ตาย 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 เลดี้กาก้า แตกหนึ่ง เราอย่าเพิ่งสนเขานะทุกคนนะ อุ๊ย สกา สกาหรือว่าเลเก้ เฮ้ย ต้องการ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ไม่ได้ต้องการสกา อืม เดี๋ยวตอนนี้คงต้องหากระเป๋าก่อนแหละ เฮ้ย มันไม่ดรอปกระเป๋าเลยหรือไงเนี่ย เออ ไป อุ๊ย ตาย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  มีคน โอ้ กระสุนก็ไม่มี หัวแตก มี เอ็กซ์ เอ็ม แปด ไหม ไม่มี สโคปสี่ อุ๊ย ตาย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  ใครวะ นั่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อู้ตาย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  โอ้ตายตาย โอ้โหเสียงดังไปดังไป โอ้ โอ้โห เดี๋ยวนี้เอ่อ ที่นี่มันเดือดแล้วล่ะเนี่ย เดือดกว่านี้ก็ต้มมาม่าได้แล้วนะ อือหือ ตาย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  เอาหนีทำไมหนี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  นี่ตั้งใจจะมารีวิวปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะเนี่ยยังไม่เจออีกอ่ะ อู้ตาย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  นี่น่าจะสิบคิวก่อนเจอ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะเนี่ย เฮ้ย โอ้ เออเออหยิบผิดหยิบผิดต้องหยิบ เอ็กซ์ เอ็ม แปด อุ้ยทุกคนเราเจอ เอ็กซ์ เอ็ม แปด แล้ว โอเค เจอสักทีนะทุกคน เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอยู่ใกล้ๆนี่เลย เดี๋ยวใส่กระสุนปืนชาร์จก่อน ผมเลือกอันนี้เพราะว่ามัน damage สอง แล้วก็ มันดีอะ ผมใช้ skin ยังไม่เจอคนเลย โอ้ โอ้โหทุกคนครับเหลือสิบห้าคน เหลือสิบสี่คน ยังไม่รวมผมนะแล้ววงโคตรใหญ่จะเจอคนได้ไงเนี่ยทุกคนเอ๋ย เอาไงล่ะทีนี้ คิวไปแค่ห้าคนเอง หัวแตกไปกี่คนเนี่ย เราไปกลางวงกันดีกว่าขึ้นสลิงไป จะไปกันที่ เมืองพิกพีกนั่นก็คือพีก airdrop อืม ไม่ดีกว่า โหโหนไกลขนาดนี้มีคิดแตกได้เลยนะเนี่ย อือหืออือหือพุ่มไม้เต็มหน้า ลงก่อนดีกว่า เฮ้ย เอ็กซ์ เอ็ม แปด ออกลง แตก อูตาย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 ไม่มีไอวอลอีก โอ้โหมาอีกอะ สายลัดครับทุกคน โอ้ย โอ้ สกาหรือว่าเรเก้ โอ้ my god โอ้ my god เลย แพ้จนได้นะทุกคนนะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดู โอเค การเล่นมันผ่านไปแล้วทุกคนก็รู้ว่ามันใช้ดีหรือไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันในโซนฟรีสไตล์กันเลย มาแล้วนะครับทุกคนครับโซนฟรีสไตล์ เราจะมาดูกันว่าถ้ายิงหัวระยะใกล้ขนาดนี้มันจะ damage เท่าไหร่นะ damage ร้อยเก้าแปดนะ มันก็ถือว่าดีตรงนั้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคฮะ อย่างที่ทุกคนก็ได้ทราบกันนะคะว่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด นี่มันก็ มันก็เป็นปืนมีราศีนะแต่ มันไม่ค่อยมีคนเล่น เน่ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาใช้ เอ็ม พี แปดสิบ นะ อันที่เล่นไปเมื่อกี้แหละ โอเค ในโซนฟรีสไตล์ เอาสักสามสิบ คิวไปเลย ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยนะ อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะ เดี๋ยว เอ็กซ์ เอ็ม แปด มาแน่นอน กด subscribe กันเยอะๆ เลยบายบาย